สวัสดีครับ FC สวัสดีครับ วันนี้ของเล่นของน้องเหนือมาแล้วนะฮะ จาก
อะไรนี่
ไม่มีบอกนะฮะจาก FC ท่านใดนะครับ มีแต่บ้านเลขที่เลยนะฮะ ขอบพระคุณดีกว่านะขอบพระคุณ FC แล้ว
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเรามั่นใจได้ไงว่าเป็นของเล่นของเราเนี่ย
ไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกัน โอ้โหอ่ะแกะเลยลูก ให้น้องเหนือแกะนะครับ ส่วนเจ้านาโนก็ เอ้ย เอามาให้คอยเล่นน้ำแน่ คอยก็อยากเล่นเป็นได้ เป็นสร้างก็มีหัวใจ
แกะยังไงอ่ะ
ฮะ
แกะยังไงเป็นไง
เออ อ่ะ มานี่มาถือกล้องให้พ่อนี่มา
โอเค
ถือเป็นไหม
เป็นเยอะแต่ว่า
เห็นหน้าพ่อไหมเนี่ย
เราจะมาแกะกันนะครับ
เยอะ โอ้
ดูก่อนดู
พ่อเห็นมือถือกล้องแล้วท่านผู้ชมครับ ผมเห็นมือถือกล้องแล้ว ขอบพระคุณ FC นะฮะที่
แต่ว่า
นำมาให้นะ ส่งของมาให้ ไม่ใช่ลูกไม่ใช่หลานท่านครับ แต่ มีความรัก ความเอ็นดูครับ น้องเหนือดูกล้องนะลูก
โอ้อะไรนะดูก่อนไปดู
เฮ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะ เออได้ดูกล้องลูกดูกล้อง
เห็นละเห็นละเห็นละ
เฮ้ยเลโก้ โอ้โหน้องเหนือดูกล้องลูกน้องเหนือ
เย้ ว้าว
เฮ้ย เลโก้ แต่ลูกเดี๋ยวแป๊บนึง
วางดิ อีกด้านหนึ่งของใครเนี่ย
ไม่รู้ของหนูกับหมูแบนนี่แหละ ของน้องเหนือกับน้องแบน
เดี๋ยวอาเบน่าจะต้องไปส่งที่นู่นแหละหนูสองอันของข้า
เอาไปเล่นด้วยกัน
สองอันของข้า
โอ้โหฮะ นี่ครับ
ว้าว
เอากล้องออกห่างลูก อ่ะทีนี้พ่อจะมอบให้เป็น หน้าที่ของลูกให้
โอเคอ่ะ
เดี๋ยวลูกกับแป๊บนึงพ่อแกะก่อน
ผู้จัดการนะครับ
ผู้จัดการ เอ้า
อะไรอ่ะ
พัง
มาเดี๋ยวทำเอง
เดี๋ยวนะแป๊บนึงไปดูกล้องก่อนไปดูกล้องก่อน
นี่นะครับอันนี้สิ่งหลุดออกมานะครับ โอ้สองอันเลยเหรอ
ขออนุญาตนะครับขออนุญาตเอา ถุงพลาสติกทิ้ง เฮ้ยอะไรหนักๆวะเนี่ย
ดูก่อนดูก่อน
เฮ้ย
อุ้ยอะไรวะ
เฮ้ย อะไรเอ่ยเนี่ย น้องเหนือถือกล้องให้ดีลูก
อ๋อดินเบาเอ้ยใช่แหละ
อ่ะมาถือทีนี้ เพราะว่าถ้าให้ลูกถือนี่ปวดหัวแน่นอน
นี่ทำไมมันแตกอย่างนี้
เอามีต่อเหรอ แกะออกมาก่อน แกะออกมาดูก่อน มันคืออหย่างเนี่ย อันใดของเหนือ อันใดของแบรนด์เนี่ย
ต้องอันนี้
ฮะ
ไม่รู้อ่ะ ยังไงต่อกับคืนยังไง
ต่อทำไมลูกไม่แกะออกมาน่ะ
ไม่มันต้องแกะด้านนี้
อ๋อ มันต้องแกะด้านนี้
ใช่ใช่
โอ้โห รู้อีกครับ รู้อีกว่าต้องแกะด้านนี้
ต่อยังไงวะ
พอสร้างมัน สร้างมัน นี
ตั้งมันเฉย่
มันแกะอีกทางพ่อ อ๋อ มันต้องแกะทางนี้ใช่ไหม เลือดพ่อแรงจริง บาดมือนะลูก อีกฝั่งนู้นอีกฝั่งหนึ่ง เปิดด้านผิดไปแล้วหนึ่ง
ใช่
เอาถ้าเปิดไม่ถูกทางมันเป็นอะไรครับ มันจะพังเหรอ
ไม่รู้ไม่ได้พังหรอ
อ๋อ
เอาออกมายังไงเนี่ย
เอาตายแล้ว โอ้ยจะเม็ดพึกนะสู
นี่เหรอ ต่อเข้าไปดิ
โอ้โห แกะด้านไหนก็เหมือนกัน เอาไม่มีอะไรบอกหรอว่า เป็นกระดาษวิธีใช้ตัว A B ลำดับที่1 2 3 4 5 ต่อขึ้นมาเป็นยังไง
ไม่มันต่อย
ไม่มีเหรอ
มันไม่ต่อยยังไงก็ได้
อ๋อ มันให้ต่อยังไงก็ได้ อ๋อ
แล้วก็ปิดไปดูอันนี้ก็เหมือน
เดี๋ยวก็ปิดกระดุมไว้ใช่ไหม อ๋อ อันนี้ก็จะเหมือนกันใช่ไหม
ฮะ
นั้นลองอ่ะ ไม่ต้องลองหรอก เดี๋ยวนี่แกะอันนี้ให้พ่อดูหน่อย
นี่เป็นอันนี้
อันนี้เป็นอะไรเหรอ
เป็นเบา
ดินเบา
เป็นอะไรวะ
ดินเบามันคืออะไรลูก ทำไมพ่อไม่รู้จัก เอาไว้ก่อน เอาไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยประกอบ อันนี้คืออะไร ดินเบา มันเป็นยังไงดินเบา มันเป็นดินที่ไม่หนักกับพ่อ
มันเป็นกล่อง
ฮะ มันจะเป็นกล่องเหรอ โอ้มวนเนาะ ผมเป็นเด็กผมก็อยากเล่นอยู่นะ แต่มันคือสิแพงไหม สมัยน้อยเล่นแต่ บังกะโพกแล้วพี่น้องอันละบาท2 บาท แกะมาดูหน่อยครับ
นี่เหรอ
แม่อันนี้เดี๋ยวเอาไปแกะบ้านหนูแบนด้วย อันนี้เซอร์ไพรส์ตรงนี้ละ อันนี้แกะบ้านหนูแบน เอ๊ะ FC ชื่ออะไรเนาะเนาะ อ๋อ กล่องให้บัวบานน้อย เด้อน้องสิงห์
อันไหน
อีหยังกล่องใด
ตรงไหนนี้
เดี๋ยว ท่านใดเป็นคนส่งมาหน่อยเนาะ
โอ้ยหนังเหรอวะ
มีทั้งหมดกี่กล่องครับ เห็น เจ้าเสือแจ้งว่ามีให้หนูแบน มีให้น้องเหนือ
ต้องเก่งนี้
เอาแกะอันนี้ก่อนเนี่ยแกะอันนี้ก่อนดินเบาเนี่ย แกะไม้พ่อดูก่อน test ก่อน แกะไม้พ่อ test ก่อน พี่ต้นหลิวส่งเองจ้าพี่ต้นหลิวครับ มีอีหยังเนี่ยครับ ให้ผู้ใดเนี่ย หรือจังใดครับผม หรือพี่ต้นหลิวแจ้งผมในไลน์ก็ได้นะครับ ถ้าไม่สะดวกแจ้งด้านหน้านี้ฮะ เขาบอกกล่องให้น้องบัว กล่อง นี้เหรอกล่องอันนี้ใช่ไหม อ๋อกล่องใหญ่นี่เป็นของน้อง BUABAN แมนบอ และส่วนอันนี้เป็นของน้องแบน อันนี้เป็นของน้องแบนอันนี้เป็นของน้องเหนือใช่ไหมครับ
ละ
ไหนแกะมาให้พ่อดูหน่อยลูก
เป็นอย่างนี้
เฮ้ย ไหนๆเอามาดูสิ กลองโอ้กอง โอ้ตายแล้วคอยกะเนาะ กองบ่กองไหนกองนี่บ่โอ้อันนี้เป็นกอง อันนี้เป็นกองบ่ โอ้ อันนี้เป็นกองอ่ะถูกไม่ใช่พ่อสิงห์เดี๋ยวพ่อยังไม่ดูเลยเป็นจังไดนี่เอามาให้คน ไม่เคยเล่นบึงเนี่ยมันเป็นจังไดดินเบามันเป็นดินน้ำมันบ่ ลองให้นาโน่เล่นบึง
เดี๋ยวโนจะกลิ่น
อะไรนะ
จะละ
โอ้ยเนาะ
ไม่แกยากครับว่ะ
ฮะ เอาว่างไปเอาว่างไป
แล้ว
ไหนดินเบา
ผมบ่
ดมดู เอาไว้ทำอะไรลูกเอาไว้ทำอะไร
เหม็น เอาไปปั่นเหลือง
ฮะ
ปั่น
กินได้ไหมนี่
ไม่ได้
มันเหมือนดินน้ำมันก็มันดินน้ำมันตัวนี้
แต่ว่ากินมันไม่เหมือนกัน
กลิ่นมันเหมือนยางลบนะครับ แล้วเอาไปใส่อะไรนี่
ก็อันนี้มาแล้วก็เราก็แกะออกมันก็จะเป็น
อ๋อใส่ไอ้นี้ไหนลองทำสิ
เซเว่นก็มี
ลองทำสิ เซเว่นก็มีรู้หมดครับ ดินน้ำมัน อันนี้เป็นดินเบานะ อ๋อ มันสิกลายเป็นรูปมึงสิ ปาด
อันนี้ของใครของบัวเหรอ
นี่ของบัวเดี๋ยวรอให้บัว มันเป็นอันนี้มันเป็นกอง อันนี้เดี๋ยวเอาไปให้น้องแบน
น้าแบน
ไป บ้านน้องแบนกันเลย โอเคครับผมท่านผู้ชมครับติดตามได้นะฮะ คลิปต่อไปเราจะไปโผล่ที่บ้านน้องหมูแบนให้อ้วนผอมจอมซนนี่นะครับ ให้อ้วนผอมจอมซนเล่นอะไรนะ เลโก้โอเคครับผม เจอกันได้ครับอีก10 นาทีเจอกันแน่นอนบ้านหมูแบนสวัสดีครับ